หมอปานวันนี้มาเตือนภัยเรื่องสำคัญของโรคไตในหมาแมวที่หลายคนไม่รู้หน่อย
ก็น้องหมาน้องแมวนะคะ ถ้าเขาเป็นโรคไตเนี่ยเขาจะไม่แสดงอาการให้เราเห็นเลยจนกว่าไตจะเสียหายไปมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาถึงจะแสดงอาการออกมานะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆพาน้องไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ดูว่าค่าไตปกติไหมแนะนำตรวจทุก หก เดือนหรือว่าทุกๆ หนึ่ง ปีนะคะ แต่ว่ายังไงวันนี้หมอก็จะบอกอาการเบื้องต้นที่เจ้าของสามารถสังเกตน้องได้ อันนี้คือน้องจะแสดงอาการตอนที่เขารุนแรงแล้ว คือจะมีอาการกินน้ำเยอะ ฉี่เยอะ มีกลิ่นปากก็คือกลิ่นจากของเสียภายในร่างกาย หรือว่าบางบ้านก็คือน้องจะมีอาการซึม ซูบผอม มีอาการแห้งน้ำค่ะ นอกจากนี้นะคะ หมอก็จะบอกวิธีป้องกันก็คือกินอาหารเม็ดตามสูตรตามช่วงวัยแต่ละช่วงวัยที่เขากำหนดมาค่ะ แล้วก็ให้กินน้ำเยอะๆ เพราะว่าอาหารเม็ดเนี่ยมันจะมีความแห้ง จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบน้อย ก็คือแนะนำให้กินน้ำเยอะๆ หรือว่าจะกินอาหารเปียก แล้วก็ผสมน้ำลงไปก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มน้ำในแต่ละวันให้มันมากขึ้น หรือว่าเจ้าของลองไปตรวจเลือดดู ถ้าค่าไตของน้องอยู่ในเกณฑ์ที่เกือบสูง ก็แนะนำปรับอาหารเป็นสูตรแมวแก่หรือสูตรหมาแก่ก็ได้ หรือว่าจะกินสูตรโรคไตไปเลยก็ได้ค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะที่อยากจะเตือนพ่อพ่อแม่แม่นะคะ คือไส้กรอกอาหารคนพวกตับย่างไก่ย่างปลาทูอะไรเงี้ยค่ะ ก็ควรเลี่ยงไม่ควรกินในอนาคตนะคะ สามารถทำให้เป็นโรคไตได้ แต่ว่าระยะสั้นๆ อาจจะยังไม่ส่งผลอะไร แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงไว้ดีกว่าเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากพ่อพ่อแม่แม่แชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าโรคไตมีอาการเป็นยังไง และเราควรป้องกันยังไงนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องค่ะ